พวกมพ่อย่างเห็ดเ,เว้ขบุูดไปตึกเบ็ดบอกส่วนไอ้มันไปนําให้เราไปขับรถให้อ้กูอ,อยู่แล้วพามียไปห้องหมออา้าวมีไอ้มันเป็นอย่างกูได้เป็นยังเขาไปฝากท้องซื้ออ้อเออลูกเราผู้หญิงลูกผู้ชายกูไม่ได้กขกไบ่ได้ถามอืมอเออถ้าเป็นผู้หญิงนะ่ะก็ต้องงามใน้กว่าน่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องโลคก,กว่าน่ะ ตาโมูลเลยนึ่งเลมึงก็เบิ่งแต่อายมึงเนี่อายมึงผูบ้บกล้อเมียเราก็ผู้แบกงามๆได้ลูกมาก็สิได้แนี่ยพวกในม่ยตัวอืออือต้องตาเจ๊ทงเมียไอ้กูนะพูดได้งามเลยปกขี้ลายมึงมึงเอาแก้มตาด้วยเดี๋ยไปเบิ่งว่าเมียอายมึงบูงงามวาดบานนี่น่ะกูว่าเรางามกว่ามูดเลยเออแต่นี้เราก็งามเท่ตะกี้น่ะแล้วพูดได้งามไามาาลยชิวกับบักเอล่า คิ้วมึงนึงต่ำคิ้วมึงนึงสูงอยู่<ะ>เวลาตอนนั้นน่ะกูยังคิดว่าเราจะไม่ได้ผัวได้สามหน่ะกูจหน้ามึงนู้เรนจะหนีนว่ะา,าเกิดมาด้งานคือลาโบว่าจะคือเรา,า,าตอนพัานเหตงานเดือนอา้า<ะ>แล้วเป็นยังมาคืองานแท้ไปเสริมความงามตัวหลังจากเราไปเสริมความงามมานะเป็นคนละคนเลยหังกระโม่แ้าก,กรงามคิ้วก็งามปากกรงามเขยากระเข่ขาหน้าก็ใส่ปิ้งแบบคือมึงเห็นทันเลยตอนลาเนี่นไม่ความงามเท่กนะผู้่าคผู้มาทุกคนผ <What? S 1> ู้มาเร่นนํำร้อง เราจะ็ดความงามฮะน่ะกูบอกมา,มาตากะเจได้มาทุกมือทุกมือเพื่อนเพื่อนไอ้ครู่ใกล้ๆฮั้นเราจะมาเฝ้าทุกมือทุกมือถ้าคูจะได้ไปเป็ดเ,เมียซ้ำอออเออเมื่อเจและพี่กรมงานมีนเสร็จเอ,อูออกมางามเถอะเอาแล้วกับเพชรยู่คลินิกแซนดี้สาขาพนตองอันนี้ แซนดี้บิวตี้เซ็นเตอร์บริการเรื่องความงามครบวงจรสถานที่ตั้งบ้านพนต้องเมืองจันทบุรีนคนรรลวเวียงจันทร์โทรศัพท์02097757887